มาจ้า มื้อนี้เก็บผักไปกินกับซุปหน่อไม้จ้า เก็บผักกระถินอยู่หลังบ้าน ได้กำหนึ่งพอดีจ้า ต่อไปก็สิไปเก็บผักคาวทองบ่จ้า เอาไปกินกับซุปหน่อไม้นะจ้า ปลูกเองจ้า กินเอง ห่าลางคนก็บ่มักนะจ้า บ่มีผู้ใดมัก บางคนเขาเจ้าก็ว่ามันกลิ่นมันแฮง ผักคาวทองบ่ อีสานเขาเจ้าเอิ้น อันนี้ปลูกเองกินเองจ้า เก็บเอง ตัดดูเด้อจ้า มันก็จะได้ขึ้นเร็วๆ ขึ้นยอดใหม่งามๆ เก็บบ่หลายจ้า เทื่อละกำ กินผู้เดียว กับผักกระถินกำหนึ่ง แค่นั้นจ้ะ ก็สิปลูกมะระหวานจ้า อันนี้มันบ่มีค้างเนาะ ปลูกได้ส่ำนี้จ้า มาจ้า กินข้าวนำกันจ้า ซุปหน่อไม้ ทอดปลาทู ต้มไข่ กินกับข้าวเจ้าจ้า มาเด้อจ้า กินข้าวนำกัน